สวัสดีค่ะพบกับช่องคุณเธอชาแนล
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรกันครับมีเธอ
ไปหาย่าสีไปทำขนมดอกจอกค่ะเยอะ
อ๋อ ว้าว ไปทำขนมดอกจอกกับย่าสีใช่ไหม
สวัสดีน้ำท่วมแล
เอ อ วัน้นี้เราเลยมาเปิดคลิปกันที่บ้านเราก่อนเนาะแถวบ้านเราสวยมากเลย
ว ตัวนี้ดูน้ำท่วมไม่หมดเลย
น้ำนี่ก็สวย เนี่ยน้ำเต็มไปหมดเลย
ฝนตกไงอายุ
อืมอ่ามีเธอ
แม่บอกว่าท่านฝนตกก็คือน้ำมันขึ้นมาบนนี้เลย
ใช่ค่ะเนี่ยเนี่ยมันเป็นรอยน้ำเห็นไหม
อ๋อ ขึ้นมาบนนี้เลย โอเค
น้ำมันสูงมาก
อ่า
มันหนูหนูเล่น
มีคนงั้นชวนทุกคนไปติดตามกันนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปบ้านย่าสีกันเนาะ ไปกันเลย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบา
ไปกันเลยบ๊ายบาย
ย
คุณเธอชาแนล
เย้มาถึงแล้วบ้านย่าส
อ่า วันนี้เรามีใครมาช่วยคะ
ี
วันนี้เรามีใครมาช่วยครับคุณ พี่อะไร ชื่อพี่อะไร
เออพี่อะไร
ไม่รู้
เอาพี่ขุนกับพี่นาย
พี่ขุนกับพี่นายอ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ
เอาเอาไม่หอมจริง
พร้อมไหมพร้อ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 ม
อ่ะไปไปหาย่าสีกันไป
ไปดูไปดูไปดู
อ่าสวัสดีย่าสีด้วยสวัสดีป้าตองด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
อ่า
มาเลยค่ะ
มามา
ไปมาดูซิ
นะ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
พี่เธอจะมาทำอะไรคะ บอกย่าจะมาทำไม่รู้
อ่าไม่รู้
มาทำขนม
อ้าว
มัน
ขนมอะไร
ดอกจอก
ขนมดอกจอก
นี่ไง นี่ไง ขนมดอกจอก
อ่า
เออ
เขามีแป้งด้วยนะ
มันมีแป้งด้วย
อันนี้ อันนี้คือแป้งขนมนะ
อ่า อ่า
แป้งขนมอันนี้คือ
อะไรลูก
ไข่
ไข่
คุณดู
เอ
นี้คือ
นี่มีอะไร คุณดูซินี่มีอะไรบ้างนี่อะไร
อ อะไรกะอะไร
นม
ฮะ
กะอะไร
มะพร้าว
กะ
กะทิกะอะไร
กะท
กะทิ
ิ
สีค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าน้ำปูนใสนะน้ำปูนใสแล้วก็มีน้ำ
น้ำมันน้ำมัน
มันด้วยนะ
อ่า
เราจะเริ่มแล้วนะ
เอายัง
อ้าวจะเริ่มแล้ว
นะจะเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะเด็กๆมีอันนี้มันคม
ต้องระวังนะ
เดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าทำ
โว้
ต้องให้ผู้ใหญ่ทำนะคะ
เอง
อ่า
นะเดี๋ยวย่าทำเอง
ไอ้เวลาทำไมไอ้เด็กทำ
ไม่ให้เด็ก
เอ
ให้เด็กทำ
ทำ
อเก่งนะเนี่ย
อ้าว
ให้เด็กทำ
เออ
คุณทำได้ไหม
พอ
อ่าดูซิ
แล้วก็
เอาขึ้นไปด้วยเหรอ
ใส่ไปในกะละมังนี่นะคะอย่างนี้นะคะ
อ้าว ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่ในกะละมัง
โอ
ว้าวคุณ
้
อ้าว
อืมแป้ง
ปุ่น <laughs> แป้งฟุ้งเลย
ใส่กะละมังหมดถุงเลย
อ่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตอกไข่ใส่
ตอกไข่
แล้วก็น้ำปูนใสใส่
ไหน ใครสามารถตอกไข่ได้บ้าง
กะทิใส่ ใส่ไข่อ่ะ
เอ้ยผมผมผม
ตอกไข่
เออ
มาต่อไข่
นี่
ผมแต่ไม่รู้ว่ามัน
ตอกไข่
อ่า
จะ
เลย
ไข่หก
ไหนลองดูซิ
ตกไหมอะ
ใบอ่ะพี่วิเธอหกใบ
อ่ามีเธอลองตอกไปก่อน
ไม่หกไม่หกใบหกใบสองใบ
อะไรนะ อ๋อใส่สองใบ
อ๋อสองใบ
ทีละสองใบหกใบไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวแม่ช่วยดีกว่า เพราะว่า
ได้ด้วย
พอก่อนใส่ใส่สองใบ
อ่า ใส่สองใบ
ใส่ไปในนี้เลยก็ได้
นี่
อ้าวแล้วนี่อะไร
ไม่เริ่มไหมไม่เริ่มไปไม่
เลย
เอาอะไร
เป็นไร
ร้อน
ด้วยเหรอ
อย่าไปล้างลูกอย่าไปล้างอย่าไปล้าง
เดี๋ยวมันมีผ้าเช็ดเนี่ยผ้าเช็ดอยู่ตรงนั้นนะ
โอเคสองใบแล้วค่ะ
สองใบแล้วนะอย่าเพิ่งนะแป๊บหนึ่ง
ตัวใหญ่
อ่ะเดี๋ยววางไว้ก่อน
อ่าเดี๋ยวก่อน
แล้วนี้เราก็จะมาตวงไอ้นี่
ตัว
น้ำปูนใส
ตวงน้ำปูนใส
โอ
อันนี้ตวงเดี๋ยวดูยาเดี๋ยวดูยา
้
น้ำปูนใสด้วยพี่เธอรู้จักน้ำปูนใสไหมคะ
เดี๋ยวดูยา
นี่
จาก
นี่ข้างล่างมันจะเป็นสีแดง
เขาใส่อันนั้นนี่เป็นปูน
อ่า
แล้วแล้วก็ใ
อ๋อ
อันนี้เป็นสีขาว
ส่น้ำลงไป
สูตร
หนึ่งถุง
นี่อย่างนี้นะ
หนึ่งถุงใส่อ่า
น้ำปูนสองถ้วย
สองถ้วยนะ
อ่า
เทอย่างนี้เทเป็นไหมล่ะ
ได้ลองดูลองดูลองดู
ลองเอาลองเทเต็มเต็ม
ไอ้เธอเท
ลองดู
นี่แหละ
กลัวหกเหรอ
ลองหยิบลมที
อ่า
แม่ช่วยแล้วกันมา
ให้แม่ช่วย
มีคนช่วยได้
เออมีคนช่วย
เอาไปคุณช่วย
คนช่วยได้
ได้โอเค
ได้
เราได้
มันมันต้องเต็มใช่ไหมคะ
เลยเต็มไอ้ตรงนี้ตรงเส้นไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อนี่เหรอ
พอแล้วพอ
เอออ่าใส่มา
อ่าอ่ามีมีคุณใส่
ใส
ใส่ลง่ไปหนึ่ง
ใส่ตรงนี้
หนึ่ง
อ่า
อ่ะแล้วก็อีกถ้วยหนึ่งอ่ะมีเธอจับลองดูช่วยแม่ดู
ถ้วยหนึ่ง
ให้มันถึงขีด
อ่าใส่ลูก
สองถ้วยค่
อืม
อ่
ะ
เยอะมาก
า
เอา
อ่
เยอะอ่ะ
เอาไข่ใส่
า
เอาไข่ใส่
เอาไข่ใส่
ไอเธอเอาไข่ใส่ลูก
อ่ะมีอ่ะมีเธอใส่อ่ะใส่เลยลูก
ไข่ใส่
ใส่เข้าไปค่ะ
เ
ลงไป
เทไปเลยลูกเอ
ออ
อ่
เอ
อ
าวิคุณช่วยด้วย
อนั่นแหละ
อ้าวใส่กะทิ
ค่ะ
ใส่กะทิหนึ่งถ้วยใส่ไปถ้วย
อ่ะมีเธอใส่มีเธอใส่
ใส่ถ้วยเหรอคะอ๋อใส่ถ้วยก่อน
นู้น ใส่ด้วย
อาหลุนช่วย
อ๋อต้องตวงด้วย
อ่ะเดี๋ยวหนูจะเทเอาเท
มี
อ่ะมี
ถ้วยหนึ่งเห
คนตัด
มีเธอ
รอคะ
เลย
เท
ด้วย
แค่นี้เนี่ยเท่ากันนั่นแหละ
มีคนตาเทด้วย
อ่ะมีเธอเทเปล่าอ่ะมีเธอเทเปล่า
มีคนตาเท
อ่าคุณ
อ่ะ
เอามีคุณจะ
จับ
เอาคุณจับ
เท
คุณคุณคุณ
สิ
น่าจะไม่เป็นคุณเดี๋ยวแม่แม่ว่ามันจะคว่ำ
อ่ะคุณจับ
เออ
แน่
ทำยังไง
ให้แม่ช่วย
สองถ้วย
ใส่อีกถ้วยหนึ่ง
เอาสองถ้วย
เออเด็กๆมือมีดยังคมอยู่เลย
นี่มัน
อ่
ไม่ไม่
กลุ่มอยู่
า
ต้องเขย่าพอ
ถ้าแม่ซื้อ
อ่าค่ะ
พอ
อ่าใส่
ให้ให้แม่
เท
อ่ะเอ
เออ
ให้แม่เอา
อ่าเทแล้วนะ
เทให้หมดเลยลูก
ถ้าแม่เอาคนเด็ก
ทีนี้ เราก็จะอันนี้อันนี้อันนี้ก้นมันมันยังมีอยู่ก็
มาตีกัน
ไป
เอาน้ำใส่ไปอีกหน่อยนึง
ใส่ไป
โอ้
ใส่ไปอีกหน่อยอ่าทีนี้เราก็จะ
อ่ะ
อ่าตีใครจะตี
คนแล้ว
มีคนตัดตี
โอ้โหคุณจะ
ทำอย่างนี้เดี๋ยว
อ่ะ
ตีให้ให้ย่าดีกว่าให้ย่าทำดีกว่า
เดี๋ยวยายทำให้ดูก่อนยายทำให้ดูง่ายยายทำให้ดูก่อน
อ้าวยากคนแล้วเดี๋ยวค่อยเด็กๆคน
คนเนี่ยอย่างเงี้ย
ใครโบลอยเลย
โอ
ใส่บัวลอย้
โอ้
ใช่ใครเอา
อ่าคนไป
อ่ะคน
อ้าวใครจะคน
เขาหายมีคนตะโกนอ่ะ
จับจับดีๆจับมืออย่างนี้
อ่าจับยังไงคะ
นี่ อ่ะ
โอ้
อ้าวค
ลอย
น
คนคนคนให้เยอะ อ่า
อ่าคนไป
อ่ะคนเองอ่ะมีคุณคนเอง
คนไข้ลอยลอยลอย
อืม
มีเธอคนเอง
อ่าคน
อยากแม
คนให้ทั่วคนให้ทั่
โอ้
่
วคนให้
อ้าว
อ่ะ
ทั่ว
มีคุณ
อ่ะมี
น้อง
มั่ง
คนมั่ง
คนเองดีกว่า
อ่ะคนมีคน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ เป็นไงอ่ะทำเองเลยโหเก่งแล้วอ้าวฮึบ
ทำมาใครเป็นหนึ่ง ทำมาใครเป็นหนึ่งโอ
<laughs>
เอ้อ
เออ
ลายลายหมดเลย
ละลายมาเลย
ละลายหมดเลย
เอ้ย
อ้าวพี่มีเธอบ้าง
อ่ะอ่ะมีเธออ่ะ
โอ้โห ให้มันลอยเลย
มีเถอะ
อ่ะมีเธอได้ป่ะอ่ะ
ไม่เอา
อ่ะหนึ่งสองสามสองคนเลยอ่ะจับ
นี่ค่ะ
เออ
มีมีมีเธอจับเออต้องจับด้วยถ้าไม่จับเดี๋ยว
จับจับตรงนี้จับตรงนี้
เออเดี๋ยวมันไม่นี่ลูก
มันหล่น
เดี๋ยวมันหลุด
แต่ได้ได้ช่วยน้องจับ
เออ
อ้าว
มันจะมือมันจะมีมันจะ
ใส่น้ำมันพืชสองช้อน
ช่วยกัน ช่วยกัน
แม่
ใส่เพื่ออะไรครับย่า
ให้มัน ให้มันอะไรให้มันลื่นให้แบบว่ามันร่อนไม่ร่อนเขาเรียกว่ามันร่อน
อ๋อให้มันลื่นหน่อยใช่ไหมอ๋อให้มันร่อน
แม่เย็น
อ๋อตัวดอกจอกมันจะได้ไม่ติดพินใช่ไหม
อือฮึ
แม่ทำกันกันได้อุ้ย
เอออ่าคนกันต่อไป
โอ้ my god อืมอืม
อ้าวคนแรงๆเลยพี่มีเธอ
และไปอย่าให้เราออกมันนอกๆกะละมัง
อืม อ่าตอนนี้
ป้าเป็นคนเปิดให้นะ
เราก็มาเตรียมน้ำมันกัน
น้ำมันต้องใช้กี่ขวดน้ำมันต้องใช้สองขวดนะคะสองขวด
สองขวดนี่
อ่ะเทค่อยๆเทไป
เราใช้
อืมใส่ให้หมดเลย
แก๊ส ขัดสนาม ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะครับ อ่าตอนนี้เราให้เด็กๆเทก่อน เดี๋ยวเราต้องตั้งเตาไว้ก่อนให้มันร้อน ช่วงเตรียมน้ำมัน นี่มีเธอเราก็เตรียมแป้งเสร็จแล้วน้ำมันก็เตรียมแล้วเดี๋ยวเราจะใส่งาเข้าไป
ใช่อ่ะค่อยๆใส่
อ่าค่อยๆใส่นะลูก
ค่อยๆไหมคะ
กินเดียวนะ
แม่กลัวมันจะคว่ำไปทั้งถุง
อ่านิดเดียวอ่าให้ป้าช่วย
อ่ะ
อ่าใส่งาขาว
อ่ะต่อไป
อ่าแล้วก็ใส่งาดำ เพิ่มสีสันให้กับตัวดอกจอกของเรา
อ่ะพอ
โอ้เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากอ่า
อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะคน
โอ้มีเธอ ควันขึ้นแบบเยอะมาก
ใช่อันเนี้ย
ระวังนะลูกช่วงนี้ต้องระวังนะ โอ้พ่อก็ลุ้นไปด้วยเนี่ย <laughs> มีคุณหายไปไหนแล้วเนี่ยลูก
แต่หนูไม่รู้ได้ไหมหนูกลัวน้ำมันกระเด็นอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ป้าสาธิตให้เราดูก่อน
อ่ะดูนะคะเวลาทำ
อ่าว่ามันทำยังไง เอาแล้วโอ้ตื่นเต้นอ่ะ
นะก่อนจะทำเราก็ต้องเขย่า
อุ้ย
ค่อยๆเขย่า
อุ้ย พ่อก็กลัวไปด้วย เอาไปไหนอะมังนี้สิ
กินน้ำก่อนอยู่น้ำ
เอา
หิวน้ำ
อ่ะนี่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 ดูเร็ว
ตายแล้วโอ้ยดูดูมีเธอมาดูเร็ว
นี่แล้วมันก็จะแบบนี้เรา
นี่
เราต้องเขย่า
ก็ต้องเขย่า
นี่เขย่า
ด้วย
สองสาม
แบบนี้
เห็นตั้งนานแล้ว
สี่ห้าแบบนี้
ดูนะ ว้าว
ภูเขาไฟระเบิด
ภูเขาไฟระเบิด
แล้วเราก็จะเขย่ามัน
เว้ย อ๋อ
แต่หนูไม่ทำนะ
แล้วมันก็จะค่อยๆร่อนเอาเดี๋ยวทำกับพ่อไงทำกับพ่อ
หนูไม่ทำ หนูไม่ทำ
เอา ดูสิ
หนูไม่ทำเลย
ออกแล้วออกแล้ว มาใกล้ๆกัน มาช่วยกันทำ
ไม่
เอา
ถ้ากลัวจะตาย ไม่ทำได้ไหม
มาช่วยกันเร็วมาช่วยกันนี่นี่มาดูมาดูมีเธอมาดูมาเร็ว เอา
มาตรงมาไกลๆมาไกล
มามาตรงนี้มาตรงนี้
หนูไม่ท
จะได้เต็ม
รู้แล้ว มาเร็วมีเธอ
มาดูสิเนี่ยมาดูดูสิออกมาแล้วออกมาแล้วโอ
อุ้ย้
ไปดูไปดูวิธีการต่อไป
เออว้าวมีมีคนมาดูครับ
ำไม่
สรุปว่าช่องคุณเธอชาแนลไม่มีใครเข้ามาเลย ดูเดี๋ยวพ่อทำเองก็ได้
ทำเองไปเลย
อ่า
เอ้ยอะไรอ่ะมานั่งรอกินอย่างเดียวอ๋อสุดท้ายก็ต้องเอามาบานออกใช่ไหม
หนูไม่ทำ
เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวพิน
อ่าเข้าพิมพ์ใส่ให้มัน
อ๋อให้มันบานๆ
ใช่
นี่สวยงามสวยไหมพี่เธอ
โอ้โหงาจังอะ
งาแบบเยอะเลย
มาเยอะไปเยอะ
งามาก
<laughs> มากไป
แล้วเดี๋ยวมันจะไม่มันจะไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
มันจะไม่นั่น
ยำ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 ของเราของเรา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่เลย
เอาไปก่อน แม่ไม่รอดแล้วเด้อ
เอามีตังค์ด้วย ตังค์
เออ
ยำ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 
นี่ก็ต้องนั่น
ต้องเจอมืออาชีพ
ไม่มันต้องขูดไม่งั้นถ้าไม่ขูดมันจะไม่
มันจะไม่ร่อนออกมา
แม่นแล้ว
เอาเอานี้ไหม
เพราะว่ามันมันมันเต็มพิมพ์ไง
มันติด ใช่
เออมันไม่มีช่องให้มันลงไปไง
แล้วโอ้โหอธิบายแบบ
อ้าวก็ไม่มาดูนี่ดูอ้าวนี่ใคร
มืออาชี พ แล้วก็ไม่ทำ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูตาต่อไปเดี๋ยวดูตาพ่อบ้างนะ
อย่าอย่าอย่าร้อนพิมพ์นะ
อีกหน่อย
ร้อนลูกร้อน
ให้มันค่อยๆเออ
เฮ้ยนี่ดูมืออาชีพ
อ๋อ เขย่า นั่นแหละ แล้วจุ่มไป
มันจะเป็นเหรอ
มันจะเป็นเหรอ
นี
เข่ย่าเขย่า เดี๋ยวมันก็จะหลุด
ถามว่ามันจะเป็นเหรอ
เขย่า
ไฟแรงก่อน
ไม่แรงไอ้นี่แหละ
มันเสร็จแล้ว
ออกไหม
ออกไหม
เดี๋ยวเลยนะ
จอกแล้ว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 
อ่ะได้แล้ว
ไม่ค่ะ
เฮ้ยจะออกแล้ว
ออกแล้ว
ไม่ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ออกแล้ว
ไม่ออก
ไม่ออก
มันอยู่นี
เดี๋ยวสิพีเธออีกนิดนึงอีกนิดจะออกแล้ว
่
ออกแล้วเย
ก็ทำได้ด้วยอ่ะ
้ นี่ว่าทำได้ด้วย
เหมือนดาวเลย
แล้วพอมันออก
มีเธอ
ว่า
แล้วเราก็ไอ้นี่เลย
นี
อุ้ยได้แล้วเหรอ
่
พอแล้วมันจะไม่หรอกนะมันจะ
มันอย่างนี้เลย
กินได้
เยี่ยมไปเลย
อ่ะแม่แม่ร้อน
มา ทำไมนะแก้ตัว
อันนู้นอันนู้นอันนู้นอ่ะเขย่าเขย่า
ร้อนร้อน
เขย่าขึ้นค่อยๆแล้วมา
เตาะน้ำมันหน่อย
อันนี้หน่อย
มามีเธอตามมีเธอบ้าง
นี่นี่นี่แปะนี้หน่อย
ต้องแปะด้วยเหรอคะ
มาเร็ว
อ่ะแปะให้น้ำมันมันลงเออแล้วก็มาแปะนี้ ค่อยๆ
กลัวกลัว
มาตามแม่มั่งเดี๋ยวตามแม่ให้ดูเรามา
มีเธอเดี๋ยวเดี๋ยว แม่กลัวมันจะเกิน
เรามาดูแม่ก่อนเรามาดูแม่ก่อน
อ่ะเขย่าเขย่าหน่อยอ่ะขึ้นลง
มันร้อน
แล้วก็เขย่า
เออ โห
ภูเขาไฟระเบิ
ภูเขาไฟระเบิด
ไม่ร้อน
เนี่ยมีเธอมีเธอจุ่มเสร็จแล้วมีเธอต้องหมุนหมุนเขย่าเขย่าอย่างนี้นะ
อ่ะออก
แล้วเดี๋ยวมันจะร่อนเห็นไหมร่อนออกแล้วเห็นไหม
มีเธอ
แม่กู
นี่
นี
กินบ้าง
เก่ง่มาก
โอ้โห
อ่ะวางเอาวาง
ว้าว
สวยกว่าเมื่อกี้อีกนะคะ
นี่ไงนี่ไง
เราต้องจับไหมครับ
แย่
มีเธอ
ว้าว
อ่ะ
อ่า
อ่ะมีเธอ
ต่อไปตามมีเธอ
มีเธออะ
อ่ะ
เฮ้ยมันจะได้เลยนะ
มามีเธอพ่อช่วย
เดี๋ยวไปโชว์เพื่อน อ่าอ่าอย่าให้มันจุ่มเกินนะ
เอานะ
ให้ให้มีเธอจุ่ม
พ่อต้องให้เขาจับ
ระวังนะ เอาแค่ครึ่งเดียวนะลูกครึ่งเดียว
ระวัง ระวังระวังยุบเหมือนแม่นะ เออ
พอแล้วลูก
พอ
อ่าโอเคนะเดินมา
เอาอันนี้จะไหม้ไหมเนี่ย
เอา เข้าไป
เดี๋ยวนี้เธอห้ามจับข้างล่าง
จับเลยจับวนจับ
จับข้างบนช่วยพ่อเออ
เขย่า อ่ะจับเขย่า
เอานี้ใส่ด้วย
เอ้ยอันนี้ใส่ไม่ได้
เขย่า เขย่าเข้าไว้ หมุนหมุนหมุนเขย่าเขย่าเฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
ได้จะกินหมด
เขย่าแล้วเขย่า
โอ๊ย
เขย่าออกมาช่วย ก็ต้องรอเรื่องน้ำมัน
อ๋อ ไหนไม่ควรมา
ออกแล้วมีเธอออกแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
เย้ออกแล้วพี่เดอ
ต้องรู้สวย
สวยไหมของตัวเองสวยไหมดูดิ
ได้
ระวังนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อันนี้อยากลอง
ใช่ใช่ลูกใช่อ่ะขึ้นมาเขย่า
อ่า อ่าจะเอาเลยไหมอ่ามา อ่ะจับคนนี้มีเธอทำเองเลยนะ
ดีแล้วไง
เข้ามาขยับกัน
หนูอยาก
อ่าแล้วอันนี้เคาะ อ่าเคาะน้ำมันเสด็จน้ำมันก่อน อ่าอันนี้ครึ่งนึง
อีก
ชิ้นเนี่ยนะ
เอาเขย่าเขย่าห้าที
โอเค น้ำมันไหลหยด
ใหม่ๆ
เอาแล้วนะ ปูนะ เอ๊แล้วเขย่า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  อย่ามันโดนพื้นลูกค่อยๆเขย่า
โอ้
เออค่อยๆเขย่า
เฮ้ยไม่ได้
มันจะออกแล้วเฮ้ยออกแล้วสวยกว่าเมื่อกี้
ร้อนร้อน
ทนหน่อยต้องทน โอ้มีเธอเห็นไหมทำขนมไทยไม่ใช่เรื่องง่ายนะลูก เย้อันนี้สวยมากเย
อันนั้น อันนั้น้ชิดเลย
เอออันนี้วางโอเค ว้าว
เลยแล้วก็มาใส่นี้เลย
ไปเดี๋ยวพ่อจุ่มนี่ให้
น้ำแข็งน้ำแข็งแล้วมันทำไม่ได้
ใส่เลย
แล้วมันต้องร้อนๆอย่างนั้นแหละ
ปึ๊บ
เดี๋ยว
อ่ามีคุณจับ
เนี่ยทำกันอย่างเนี้ย
มีคุณจับด้านบนนี่นะครับ เดี๋ยวนะ
อ่ะเราจะสับข้างล่างเราจะดู
จับแล้วมัน
อ่า
ก็
นี่พี่เขารอดูแล้ว อ่านี่มีคุณจับนี้คุณจับนี้
พี่
จับเลยนะ
นายรออยู่
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนจับดีๆ อ๋อนะ จุ่มมานะ เอ้ยไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน อะไรเนี่ย อะไรของคุณมีคุณ
แข็งแล้ว
ออกไหมออกไหม
ลองลองดู
ออกแล้วเย้
ออกแล้ว
สวยงาม มานี่มา ไหนพี่คุณลองมากินดิ นี่ใส่ร้อยไหม
คุณกินคนแรกเลย
ไหนคุณกัดให้พ่อ
อ๋อเลย
ทำสิ อ่ะ
เคาะเคาะน้ำมันหน่อย
กัดด้วย อร่อยไหม อร่อยโอเคไปโห
จับข้างบน อย่าหมดนะ จับข้างบน
เออพอพอพอ ลงลงลง อืมเยี่ยมมากเยี่ยมมากเดี๋ยวพาไปขายหาเงินค่าเทอมนะ
ฮะ ไม่เอา
เอาชัดเจนเลยไม่เอาแม่อ่ะวาง
<laughs>
วางไว้วางวางไว้เออ
เอ้ ยใช้ได้เลย
สนุกดีเหมือนกันเว้ย
ผลงานมีเธอใช่ไหม โอ้โห เป็นไง อร่อยไหมอร่อย กรอบเลย โอ้โห อื้อหือเกริบเกริบเลย
กรอบเลยกรอบเลยอ่ะ
กรอบตอนนี้จะมาทำจัดทรงมันใช่ไหมครับมีเธอ
ใช่ป่ะลูก
นี่ย่าสีทำให้ดูก่อน
นี่นี่นี่
ทำไม่ได้
นี่
นี่นี่
กลัวมันแตก
อ่า
มันไม่แตกหรอกมันนิ่มอยู่
ในระหว่างที่มันกำลังร้อนๆ เห็นไหมมีเธอย่าสีเขาจะกดลงไปในถ้วยเล็กๆ ให้มันบานออก มันจะได้เหมือนกระดอกจอกไง อ่า เรียบร้อยแล้ว
เคาะน้ำมันหน่อยไม่ให้น้ำมันมันเยอะ
อ่า สวยงาม เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว ดอกจอกของเรา
สวยนะสวยนะเนี่ย
สวยมาก
สวยมากเลย เป็นนั่นเลย
ยัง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 
มีเธอชอบไหมคะ
ยังยังยัง ชอบ
มีคุณชอบไหมครับ
ชอบ
โอ้โห สวยงามมาก
ไม่มีครับเลยเว้ย
ก็ชอบเหมือนกัน
เออ
รสดี
อ่า มีเธอมีคุณขอบคุณย่าสีก่อน
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ่าจ้าที่ขอบคุณพี่ขุนกับพี่เจ้านายด้วย
ขอบคุณค่ะ อ่า
ที่มาช่วยการทำในครั้งนี้
ขอบคุณค่ะ
เออ นะครับ อ่า มีเธอฝากช่องหน่อยค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเย้
ฟังไม่ออก อ่า